สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม ArenaBreakout สำหรับวันนี้ก็จะมาลงตัวเปล่าอีกแล้วนะครับผมอ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาได้แผ่นซีดีกันเยอะมากๆเลยนะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นไล่ธรรมดาด้วย ในกลุ่มเขาโพสต์ประมาณสามคนนะ ได้ตรงที่ บ้านสองชั้นก็มีนะครับผมตรงถังน้ำมันก็มีนะครับผมวันนี้ก็จะมาล่าดูนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่าเนาะมีการยิงกันนะครับผมตรงนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านสองชั้นดูนะครับผมว่าจะได้แผ่นซีดีหรือเปล่า มีการยิงกันตรงฮอตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะฝั่งนี้ก็ไม่เกิดเนาะเดี๋ยวเราจะรีบไปฟาร์มตรงบ้านสองชั้นนะครับผมแล้วก็เปิดเซฟกันเลยเนาะ ตัวนี้ผมเล่นไล่ธรรมดานะครับผมแบบไม่จัดอันดับนั่นเองเนาะตัวนี้จะเป็นภาพ <laughs> อ่าผมโหลดอีกตัวหนึ่งมานะแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มืดด้วยไหมในบ้านจะไม่มืดนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีบฟาร์มข้างบนก่อน เอ่อเดี๋ยวเราเปิดเซฟกันเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มทีหลังข้างล่างถ้าคนยังไม่มาเดี๋ยวคนจะมาก่อน โอเคมาดูเซฟว่าเราจะได้ของแดงหรือเปล่า แต่ว่าจะออกยากนิดนึงนะครับผมของแดงนี่ไงไม่ใช่ ก็ในแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตนี้มักออกของดีนะพวกกุญแจนะครับผม อ่าไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะมาดูห้องนี้นะครับผมว่าจะมีกุญแจหรือเปล่า มีสายยางโอเครีบเปิดรีบเปิด น่าจะเป็นบอทนะข้างล่างอ่ะเออวนไปวนมาอยู่ มาแล้วมาแล้วนี่ไง ฟันเลย บอทนี้ก็หลบอย่างดีเลยเออแล้วมีหมวกด้วยจะฟันตายง่ายไหมเนี่ย โอ้โดนยิงไปแล้ว ไม่ได้เอายามาเลยนะครับผม โอ้ยฟันยากมากเลยคือระยะใกล้มันฟันยากมากโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็ เลือดไหลนะครับผมมีการยิงกันเยอะเลยน่าจะมีการเคลียร์บอทกันมาแล้วนี่ไงกุญแจ อ่าแล้วก็เปิดดูอันสุดท้าย โอ้โหนึกว่าแผ่นซีดีซะแล้วกำลังจะพูดเลย เดี๋ยวในนี้มีผ้าพันแผลหรือเปล่าเดี๋ยวเก็บปืนให้หมดแล้วก็ เอี้ยม มี มีหรือเปล่าไม่มีที่พันแผลเลยเฮ้ย ใครมาวะบอท ในนี้ก็ของดีนะผมตรงเสื้อตรงนี้อาจจะได้กุญแจเพิ่ม จุโอ้โหไม่ได้ น่าจะเป็นบอทนะอยู่ข้างล่างเนี่ย นะหลอกยิงด้วย เรียบร้อย มีที่พันแผลไหม เลือดไหลแล้วตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนเกาะ โอ้ โอเคนะครับผมมีที่พันแผลนะครับผมโอ้รอดตายแล้ว ห้องนี้ก็อาจจะได้ของดีนะครับผมอ่ารู้สึกว่าจะได้ประมาณในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่า อ่าในเสื้อตัวนี้แหละนะครับผมในเสื้อสีน้ำเงินตัวนี้แหละที่เขาได้แผ่นซีดีกันนะนะที่ดูในกลุ่มนะครับผม โอ้โหผมของหนักซะด้วย กินน้ำก่อนก็แล้วกัน สองหมื่นนะรู้สึกว่าราคาลด มันมีช่วงหนึ่งราคาขึ้นนะผมสามหมื่นผมก็เลยขายไปประมาณห้าอันเลย อ่าในนี้จะมี พวกปืนแจ่มๆหรือเปล่าอาจจะได้ปืนพวก เอ็ม โฟร์ เอ็ม อะไรได้นะครับผมมันดรอปของดีนะเออบางครั้งอาจจะได้พวกไนท์นะครับผมในกล่องอาวุธแบบนี้เนี่ย ในตู้เย็นก็อาจจะมีของนะพวกทองพวกอะไร ไม่มีเลยนี่ในแจ็คเก็ตตัวนี้นะผมที่เขาได้นะ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นแจ็คเก็ตในห้องนั้นนะครับผมเออนาฬิกา น่าจะเป็นแจ็คเก็ตแหละเพราะว่าตรงที่เขาโพสต์อ่ะมันมีสี่มันมีสี่ช่องนะผมตัวนี้มีหกช่อง โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปตรงบ้านกลางไร่นะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เขาได้แผ่นซีดีนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ย ตรงถังน้ำมันนะครับผม ทำไมเขาโชคดีจังวะ ยาโชคดีเราก็โชคดีเหมือนกันนะครับผมเราได้ยาพอดีเลย สองอันซะด้วย ยังไม่มีคนมาหรอกเพราะว่าผมน่าจะเร็วสุดแล้วแหละ ส่วนมากเขาจะเข้าโปรเตลกันหมดแล้วก็คอกม้า เดี๋ยวผมจะวิ่งผ่าไปก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า จะไม่ฟาร์มตรงนั้นนะผมเพราะว่ามันจะถ่วงเวลา เซฟเปิดอย่างวะ ตรงนี้บอทจะเยอะนิดนึงนะครับผมนะต้องรีบเปิดแล้วก็รีบวิ่งเลย เฮ้ยคนคนหรือบอทวะนะ บอทยิงใครอะ ตัวแฝงปะ เซฟยังไม่เปิดนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีบเปิดเซฟแล้วก็วิ่งเลย มาแผ่นซีดีของแดงโอ้มาช่องเดียวเงี้ยจบเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็น่าจะไปเปิดห้องสองศูนย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะถอยเลย บอทบอทบอทยิง เอ้ย โดนเปิดตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวเก็บปืนมันก่อน เออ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  บอทบอทบอท โดนบอทเปิดตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวรีบฟาร์มไปเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถอยไปเลย ไปเปิดเซฟประมาณสามอันก็คุ้มแล้วแหละ ของในเซฟก็โคตรคุ้มเลย อย่างเกลือนะครับผมส่วนอื่นเขาโชคดีจังวะ เราจะเปิดห้องอ่าสองศูนย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะ อ่าถอยเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าดูจากแล้วน่าจะบอทเยอะมาก มีกล้องวงจรด้วย กล้องวงจรก็แพงนะผมน่าจะประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน นะ โอ้โห ตังตังผมมีเยอะแล้วผมไม่เอาได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมียาเพิ่มไป โอ้ยาได้ยาเพิ่มโอ้อย่างเยอะ อยู่นานไม่ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถอยเลยฟาร์มห้องนี้แล้วก็ถอยเลย ในแจ็คเก็ตนี่อาจจะมีของดีนะครับผมพวกของทองพวกอะไรเนี่ย โอ้สี่วันนี้โอ้ของทองไม้กระทา ไม้กระทาหรือไม้กระเท้าไม้กระเท้า เอ่อผมก็นึกว่าไอเป็นไออะไรนะขวดอะไรนะขวดยาวๆสีม่วงนะเพราะว่ามันชอบ drop ตรงเนี้ย แต่ผมจะออกเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะ ได้ของทองสองชิ้นแล้ว เดี๋ยวจะตกนะครับผมอ่ะ เราก็ไม่ได้เอาเกาะอะไรมาด้วยนะครับผมแล้วก็บอทแม่งเปิดตำแหน่งเยอะมาก คือวิ่งไปก็เปิดตำแหน่งไปแล้ว อือหือสบู่ สบู่หล่อลื่น ถอยเลยถอยเลย นี่มันกระตุกจังวะ เอออย่างกระตุกเลยอัดคลิปไปด้วยมันกระตุกนะ น่าจะเป็นเพราะว่าความจำโทรศัพท์เต็มหรือเปล่า เออมันชอบกระตุกนะครับผมอาจจะถอยเลยก็แล้วกัน มีคนดักไหมเนี่ย เออนี่ครับผมข้อดีตัวนี้มันก็ จะมองเห็นนะครับผมมันจะไม่มีเงาเนาะ โอ้โห ได้แปดหมื่นหกนะครับผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยนอกจากกระเป๋านะครับผมก็ได้ของทองมาสองชิ้นนะครับผมก็ ก็ถือว่าคุ้มนะก็เอาแค่กระเป๋าไปเนาะ โอเค เอามาขายดีกว่า กุญแจแล้วก็จะเป็นพรม ก็ไม้กระเท้าเก็บไม้กระเท้าอีกแล้วเออ เขาเรียกว่าอะไรครับเออไม้กระเท้านั่นแหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม